นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เจ็บป่วยและได้เคยมารักษาที่คลินิกหมอสมหมายเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า เป็นอะไรมาครับตอนนั้นครับ
เป็น เนื้องอกที่ตะเข็บที่เย็บอะค่ะ
อื
คือตัดมายี่สิบ
ม
กว่าปีแล้ว มันมางอกตอนที่ว่าสิบ
อืม
ปี ตัดมาสิบปีพอแผลนั้นมันงอกใหม่ตรงตะเข็บอะค่ะ
ค่ะ เย็บตรงส่วนไหนอะคะ
เอ่อข้างในค่ะ
อ๋
อ่า
ข้างในมดลูก
อ
จ้ะมดลูก
ค่ะ
อ๋อครับแล้วเรามาปีไหนครับมา
มาปีห้าสี่ค่ะ
ปีห้าสี่รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เขามีการรักษา
อืมค่ะ
เพื่อนที่ตลาดนัดเขาเป็นเต้านมเขามาตัดแล้วเขามา
อืม
อ๋อ
รักษาที่นี่เขาหาย
ค่ะ
เขา
อืม
อืม
อยู่มาได้สิบเอ็ดปี
ค่ะ ยันปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
ยังอยู่ปัจจุบันนี้
อืม
อ่าเขาก็แนะนำ
อ๋อ
ค่ะ
อืมอืม
เขาแนะนำทีนี้ หมอที่นี่ก็แนะนำให้หนูไปตัดที่โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หนูไปแล้ว หมอเขาคุยกันบอกว่า
อืม
ตัดก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสามเดือน
อืม <chuckles> ค่ะ
หนูเลยหนีออกจากโรงพยาบาลมารักษาที่นี่ค่ะ
อ๋อก็มาของ ทางที่นี่เพื่อทางเลือกหนึ่ง
ก็แสดงว่าหมอบอกว่า
เออ
ไม่เอาแล้วตายแน่
ไม่เอาตายแน่
อืมค่ะ
เหรอฮะ
หมอสามคนนะคุยกัน
<chuckles>
เหรอ
แต่หนูได้ยินไง
อืม
หูฝาดไปป่ะ
ได้ยินหนู แม่
<chuckles>
ผม
หนู
ก็พอทานยาของคุณหมอสมหมายไปแล้วนะฮะ
จ้ะ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเจ็บเราป่วยเนี่ย
เดือนเดียวเอง
อืม เดือน
ฮะ
รู้สึกตั้งแต่เดือนเดียว
เดียว
โอ้เหรอ
อ๋อค่ะ
เออรู้สึกว่าตอนที่ว่าเราอืดอยู่
โอ้
เราปวดเราถ่ายเป็นเลือดมาเก้าเดือนเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
มันหยุดไปไง
หยุดไปอืม
อ่ามันหยุด
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยกินมาตลอดเลย
ค่ะ
อ๋อ
เออ
มั่นใจนะว่าเราหายเรียบร้อย
มั่นใจ จ้ะไม่หายก็กินไปตลอดจนกว่าจะหาเงินไม่ได้อะค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
อ่าอ่าวันนี้
เออ
แต่ทุกวัน
เราทำงานได้ปกติแล้ว
ค่ะ
ปกติหนูค้าขายอยู่ตลาด
พอทานไปแล้วสุขภาพดีขึ้นเนาะ
อ่า
นัดค่ะ
มีกำลังใจในการ
อ่า
จ้า
ทำงาน
เป็นแล้วหายแล้วนะ
จ้า จ้า
ยินดีกับคุณพี่ด้วยนะครับโอ้ขอบพระคุณครับมาเล่าประสบการณ์ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>